สวัสดีครับ มาเปิดกระเป๋าทริปฮ่องกงล่าสุดกันดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่ได้มานะครับ เป็นไฮไลท์ตอนนี้ก็คือกางเกงยีนที่ไม่ใช่กางเกงยีนนะครับ ตัวนี้ของ Acne Studio ตัวนี้นะครับผม ที่บอกเป็นกางเกงยีนที่ไม่ใช่กางเกงยีนเนี่ยก็คือจริงๆมันคือกางเกงผ้า cotton ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าที่เห็นเป็นลายกางเกงยีนกับลายพวกแบบว่า keychain ต่างๆสีสดใสตรงนี้ครับผมที่เป็นพวงกุญแจห้อยอยู่คือเป็นการปริ้นทั้งหมดเลยนะครับ มูลค่าค่อนข้างสูงนะครับ ได้มาอยู่ที่ หกพัน เหรียญที่ Harbour City นะครับผมมีช็อปอยู่พอดีแล้วไปเดินเจอพอดี อย่างที่สองที่เราได้มานะครับ อันนี้คือ Chrome Heart นะครับ แต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวลองดูกันครับผม ซึ่ง Chrome Heart เนี่ยเคยอยากลองดูที่ญี่ปุ่นแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันมีคิวคนเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ เอ่อ ที่ได้มาเป็น Forever Ring นะครับผม ซึ่งมีแบบเดียวไซส์เดียวเลย เป็นแหวนแบบเดียวที่มีตอนนั้นเลยนะครับผม นี่จะเป็นตัวนี้ครับ เป็น Forever Ring นะครับ นี้มันจะเขียนว่า Forever นะครับ แล้วก็เป็นตัว นี่สัญลักษณ์ของ Chrome Heart เขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ แปดจุดห้า นะครับ พอดีอันนี้ใส่ที่นิ้วได้พอดีเลย ตรงนี้ที่มือซ้ายพอดี ก็เลยโอเค ลงตัวอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ หรือว่าประมาณ เอ่อ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทได้นะ อย่างถัดมานะครับที่เราได้มาก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น แต่ว่ามีสาขาที่ฮ่องกงนะครับ เราก็ไปดูมานะครับ กับ จี ยู นะครับ นี่ มีสาขาที่ฮ่องกงเหมือนกันนะครับ ซึ่งที่เราได้มาเป็นกางเกงยีนนะครับ ทรง flare ขาตรงเนี้ยมันก็จะมีความเข้ารูปหน่อย แล้วก็ช่วงปลายก็จะกว้างนิดนึงแบบนี้นะครับ ใส่แล้วสวยดี ช่วงนี้กำลังชอบทรงนี้เลย มีทั้งกางเกงผ้าด้วย เป็นสแล็กเนาะ เป็น flare สแล็กตรงนี้ ก็เป็นเอวจัมแบบนี้ครับ เอ่อ ฮ่องกงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผม หรือว่าประมาณ แปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ไปเช็คของญี่ปุ่นมา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย นะครับ ก็ห่างกันอยู่ประมาณ ร้อย กว่าบาทไม่ถึง สองร้อย นะครับ ก็โอเค รับได้อยู่ถือว่าราคาดีอยู่นะครับ แล้วก็มีนี่ที่ได้มาก็จะเป็นกระเป๋าด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งแบบไนลอนหรือแบบหนังนะครับผม อันนี้จะเป็น feel หนังหน่อย เออ แบบนี้ ราคาก็จะอยู่ที่ เอ่อ ฮ่องกงดอลลาร์อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญนะครับ หรือประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าญี่ปุ่นก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน อยู่ประมาณ เจ็ดร้อย นะครับ อันนี้ห่างกันไม่เยอะครับผม ประมาณแบบร้อยเดียวครับ ก็มีไปจุ่มกล่องมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นที่ไทยนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องจุ่มนะครับ เป็นพวงกุญแจแต่เป็นแบบดิจิมอนนะครับ ก็รุ่นก่อนๆอาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับ พอดีเห็นมันน่ารักดีครับ อยากจะได้ตัว ตัวเนี้ย ตัวหน้ากล่องอะ อาคูมอนเนี่ย สีเหลืองเนี่ย เปิดมาคือมันใช่ มันกล่องเดียวได้เลย <laughs> คุ้มมาก ซึ่งมันก็น่ารักดีครับ นี่จะมีพวงกุญแจห้อยนะครับ แล้วก็มีอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เนื่องจากเราไปฮ่องกงเราไปไหว้พระนะครับผม ตรงนี้เราก็จะได้ ด้ายแดงมานะครับ อันนี้ เป็นที่ระลึกนะครับผมจากวัดหวังต้าเซียนกับวัดแชกงหมิวนะครับ ก็จะเป็นแผ่นทองด้วยนี่นะครับ